ช่วยบอกล่วงหน้าสักห้าหกปี ถ้าน้องไม่มี เมตตาปราณีพี่แล้ว จะได้หยุดความเพ้อฝัน รักอันเพลิดแพรว คิดลืมนางแก้ว ประจำดวงใจ ช่วยบอกล่วงหน้าสักห้าหกวัน จะได้ เลิกฝัน ถึงความรักอัน สดใส จะได้เตรียมใจ ไว้รับ กับความช้ำใจ วันสิ้นเยื่อใย ของคน หลอกลวง กลัวนัก วันนั้นวันที่สิ้นหวัง วันน้องชิงชัง กลัวน้ำตาร่วง เห็นเพื่อนอกหัก ปวดร้าว กินเหล้า เมาไม้โดนลวง ชอกช้ำตรมสวง เหมือนคนใกล้ ตาย ช่วยบอกล่วงหน้าสักห้า หกปี ถ้าน้องไปมี คู่ครองปองใจมัน หมาย จะได้เตรียมใจ ไว้รับ กับความช้ำใจ วันสิ้นเยื่อใย ของคน หลอกลวง